สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Black Desert Online กับร้านค้าเพิร์ลประจำวันที่ 8 ธันวาคม 2564 นะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะที่ทำการสนับสนุนช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ ให้กับแม่บ้าน เอาละวันนี้นะคะเรามีชุด Dark Knight มาใหม่เย้โอ้โห อะไรเนี่ยทำไมชุดมันมาน้อยขนาดนี้ไม่เป็นไร อ่ะชุด Dark Knight นะคะ ชุดกุหลาบสะท้อนราตรีนะคะโอ้โหชื่อชุดนี่ชุด Dark Knight ทุกคน หรูหราหมาเห่ามากเลยจ้าราคา800 บาทนะคะก็จะมีอาวุธมีชุดโอ้โหทำไมผ้าคลุมมันแบบหรูหราขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านเปิดอาวุธให้ดูก่อนโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคน สวยนะเนี่ยไหนมาดูซิปิดผ้าคลุมได้เปล่านี่ถ้าปิดผ้าคลุมก็จะเป็นแบบเซ็กซี่ขึ้นมานะคะ หรือว่าใครชอบแบบเปิดผ้าคลุมก็จะแบบอย่างเงี้ยเอ้ยแต่แม่บ้านเห็นแล้วนึกถึงแบบ bad girl อะไรอย่างงี้เลย <laughs> ผ้าคลุมมันใหญ่มาก โอเคเก๋ๆต่อไปนะคะชุดรันนะคะผู้ไล่ล่าแห่งเงาเนอะราคา500 บาทไอ้นี่รันยังไม่มีชุดนี้อีกเหรอเนี่ย เรียกว่ามีไปตั้งนานแล้วนะแล้วก็ชุดวิชนะคะชุดเฮเดรานะคะเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่ราคา500 บาทเด้อ ใครรอชุดนี้อยู่ก็มาสอยกันได้นะคะ แต่ว่าโอ้ชุดก็โอเคนะ ไม่ชอบหมวกอย่างเดียวแต่ว่าหมวกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปรับเปลี่ยนอย่างอื่นไปใส่อย่างอื่นแทนนะคะแล้วก็เซตชุดหิมะทอฝันนะคะทุกคนใครรอชุดนี้อยู่ก็เอามามันเอามาขายให้เราแล้วนะจ๊ะชุดนี้แม่บ้านก็เคยซื้อไปแล้วนะคะ มันเป็นชุดใหม่ปีที่แล้วนะจ๊ะแต่ว่า อย่าลืมนะคะทุกคนว่า วันที่ 29 ธันวาคมจะมีชุดใหม่ทุกอาชีพเนาะเพราะฉะนั้นก็เลือกดูดีๆนะคะตัดสินใจดีๆนะว่าจะซื้อชุดไหนเด้อ โอเคแล้วก็อะไรกันนี่ What is this Capeon แพ็กเกจ Capeon นะคะจะเป็นแบบลดราคาเนาะก็ ชุดของ Warrior นะคะสามารถเลือก ได้2ชุดเนาะจะเป็นแบบเซตที่มีอาวุธแรกนะคะก็คือแบบเหลือ612 บาทดูถูทุกอาชีพเลย เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตัว Dark Knight เดี๋ยวดูของ Dark Knight สิ Dark Knight ก็จะมีชุดพวกนี้นะคะเราเล่นอาชีพอะไรเราก็มาจิ้มดูของเรานะคะว่าเรา เป็นอาชีพอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวแม่บ้านขอดูของวิชหน่อยเหลือ612 บาทเองอ่ะโอ้โหโอ้โห เอาตังไหนซื้อก่อนทุกคน <laughs> เอาตังไหนซื้อ ของโนวาล่ะ ของโนวาอยู่ไหนเนี่ย โน วามีอยู่3ชุดเนี่ย ช่างมันเถอะบงเลย แล้วก็นี่นะคะVIP นะคะ หรือว่าห่อสารพัดประโยชน์ 30 วันแบบพรีเมียมนะคะ ลดราคาเหลือ 432 บาท แบบพรีเมียมนะคะ มันต่างจากของเดิมยังไง ก็คือมันจะได้รับ pearl เพิ่มอีก 11 pearl เป็นเวลา 30 วันนะคะ แต่จะต้องคำนึงก่อนนะคะ วันไหนไม่ on มันไม่มีย้อนหลังให้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นต้อง on ทุกวันเพื่อมารับ 11 pearl ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รวมแล้วก็คือจะได้ pearl เพิ่มด้วยนะคะ ราคามันก็เลยเพิ่มมา แต่ตอนนี้ลดราคาอยู่ก็เอ้ย ก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าคุ้ม เอาไปแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเรืองแสงแบบที่1นะคะ ราคา 1,160 บาท จะได้รับความทรงจำของช่าง 100 อัน แล้วก็ความทรงจำของโบนตุ้ยความทรงจำของช่างเป็นโบนัสเพิ่มอีก 20 อัน รวม120 อันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแพ็กเกจเสริมประสิทธิภาพเรืองแสงแบบที่2 จะได้รับไปเลยความทรงจำของช่างทั้งหมด 240 อันนะคะ ราคา 1,911 บาทค่ะ แล้วก็ผ่องคำมาซิล 15 วันนะคะ ลดราคาเหลือ 210 บาท แล้วก็หนังสือแห่งโอมูล 15 วันเช่นเดียวกันนะคะ เหลือ 210 บาท แล้วก็นี่ใบเบียดทักษะพาหนะ 10 ใบนะคะ เหลือ 420 บาท ใบฝึกทักษะพาหนะทั้งหมดนะคะ เหลือ 90 บาท ลูกแก้วของเทอา6อันนะคะ เหลือ 180 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นลูกแก้วไว้เปลี่ยนทักษะให้กับเจ้าแฟรี่นะคะ แล้วก็อันนี้ใบขยายช่องกระเป๋าสัมภาระ4ช่องคูณ2ก็คือได้ทั้งหมด 8 ช่องนะคะ เหลือ 100 บาท แพ็กเกจเลือกสัตว์เลี้ยงคลาสสิก 3 ชนิดนะคะ เหลือ 462 บาท ว้าวว้าวว้าว ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงคลาสสิกต่างๆนะคะ ก็จะมีกระรอกมีอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็มาดูกันได้นะคะ อยากได้ตัวไหนอะไรยังไงก็มาจิ้มจิ้มกันได้เลย โอเค แล้วก็ช่องอีเวนต์นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือจะมีอันนี้นะคะ ยาวๆไปถึงวันที่ 14 ธันวาคมเนาะ ก็อันนี้มันขึ้นว่าจำหน่ายถึงก็แสดงว่าตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 14 นะคะ จะมีของมาให้เราซื้อเรื่อยๆนะคะ วันละ 5M นะคะ โดยที่อันนี้แม่บ้านอ่านไปตรงในคลิปกิจกรรมแล้ว แต่อันนี้จะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครดูแต่ร้านค้าเพิร์ลเนาะ ก็ตั้งแต่วันนี้นะคะ วันที่ 8 ธันวาคมจะมีของมาให้เราซื้อเรื่อยๆนะคะ จนวันสุดท้ายเนี่ยจะมีเป็นหนังสือลับโอมูลหนังสือลับแห่งโอมูล 3 วันมาให้นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอดูอันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ เติม 3,500 บาทนะคะ จะได้รับเพิ่มอีก 350 รวมเป็นได้ pearl ทั้งหมด 3,650 pearl นะคะ แล้วก็จะได้รับคูปองลดราคา 10% 1 อันด้วย แล้วก็แพ็กเกจแห่งพรแห่งโอมูล 3 วัน อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ VIP พรคาปาซีสำหรับโอมูล 3 วันนะคะ แล้วก็หินคอน 50 อันเซคาราของบาน 10 อันนะคะ กล่องเพิร์ลต้อนรับงานเลี้ยงอันที่2นะคะ ทั้งหมด 7,000 บาทนะคะ ก็เอาไปเลยทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย โอ้ my god แม่บ้านตกเลข <laughs> ก็จะเป็น 3,500 คูณ 2 นะคะทุกคน โอ้โห ใครคิดจะเติมรัวๆอยู่แล้วก็ต้องจัดแล้วค่ะ เพราะว่าคุณเติมแค่ 7,000 บาทนะคะ คุณจะได้รับทั้งหมดเดี๋ยวแม่บ้านขอคำนวณก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ อันนี้มัน 3,500 อ๋อ แม่บ้านขอโทษทุกคน ไอ้ 3,500 แรกไม่ใช่แค่ 3,600 นะ ขอโทษ แม่บ้านตกเลข แม่บ้านอ่านเป็น 3,300 บวก 350 จริงๆ มันคือ 3,500 บวก 350 นะคะ ทุกคน มันจะคือ 3,850 เพร์ลเนาะ อันนี้นะ <laughs> ขอโทษด้วยเมื่อกี้แม่บ้านเบลอ เพราะฉะนั้นอันนี้นะคะ เติมทั้งหมด 7,000 บาท เราจะได้รับทั้งหมด เดี๋ยว 7,700 เพร์ลนะคะ ก็คือได้เพร์ลเพิ่มมา แล้วก็จะได้กล่องชุดหิมะทอฝันเพิ่มด้วยนะคะ ก็อันนี้ก็คุ้มนะ จริงๆก็คุ้มแหละ ได้เพิ่มมาอีก 700 เพร์ลเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบชุดเซตนี้อยู่แล้วนะคะ คิดว่าเฮ้ยฉันจะซื้ออยู่แล้วแล้วแบบฉันจะจัดเต็ม ให้เพียวอาบิสอยู่แล้วนะคะ ก็คือแบบฉันจะเติมเงินทั้งหมด 7,000 อยู่แล้วอะแพ็คนี้คุ้มเนาะ เพราะว่าได้เพิ่มมาอีก 700 เพร์ล แล้วก็ได้ชุดแฟร์มาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดแบบเรางบไม่ถึงก็ไม่เป็นไร <laughs> ปล่อยผ่านได้นะคะทุกคน เหมือนแม่บ้านเนี่ย แม่บ้านน่าจะไม่ได้เติมทุกคน ไม่ไหวนะคะ มันไอ้นี่ไป แต่ว่าใครมีงบถึง ใครอยากจะเติมก็คุ้มค่านะคะ แนะนำ แต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไร ปล่อยไปเถอะ ปล่อยเหมือนแม่บ้านนะคะ แม่บ้านก็ปล่อยมันไป เพราะว่าแม่บ้านไม่มีตังค์แล้ว <laughs> ซื้อแฟร์ซื้อเบอร์หมดแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ ชุดวิสาชุดคอบีคาดุสนะคะ เหลือ 600 บาทเด้อ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดกิ่งหลิวของวิชนะคะ เหลือ 600 บาทเด้อ แล้วก็ขุยฝึกสถาวรเหลือ 360 ใบเป็นสภานะ อันนี้รู้สึกตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วปะ เกี่ยวกับพวกมาทั้งหมดนะคะ ลดราคา แล้วก็นักเวสกอตปี้ยังลดราคาอยู่นะคะ ทุกคน อย่าลืมมาดูกันได้นะคะทุกคน แล้วก็กล่องสุ่มอันนี้ยังอยู่นะ แต่ เท่าที่เห็นนะคะ ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่อ่ะ มันเหมือนมันยัดขยะมาให้เราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นใครคิดจะเปิดก็ชั่งใจกันดีๆนะคะ แต่ว่าถ้าถามแม่บ้านแม่บ้านรู้สึกว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ กล่องอื่นอ่ะ กล่องอื่นหนูยังโอเคกว่านี้เนาะ คือตอนแรกแม่บ้านก็ แต่อย่างที่บอกอะนะ มันจริงๆของมันก็พอได้อยู่แหละ แต่ว่าถ้ามันไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะคะ มันก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากจะหาชุดบัดดี้หรืออะไรแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าค่อนข้างจะออกยากพอสมควร แล้วก็ของในกล่องค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็แบบ ขยะแบบเฟลสแต็ก 30 10 40 เนี่ยไม่ควรใส่มานะคะ ถ้าเกิดพีอบิดูคลิปแม่บ้านอยู่ก็อยากจะบอกเขาว่าไม่ควรใส่เฟลสแต็กมาในกล่องนะฟอย คือแบบ ไม่โอเคนะคะ ตรงจุดนี้ เราส่ง feedback ไปให้พีอบิกันเถอะ คือยัดแต่ชุดแฟร์มาหมดเลยนี่ยังโอเคนะแล้วก็ไปสุ่มกันเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรแบบนี้นะคะโอเคก็สำหรับวันนี้นะคะร้านค้าเพิร์ลก็ หมดแล้วเพียงเท่านี้นะคะชุดทหารเคยอนยังอยู่ถึงวันที่15ธันวาคมนะคะอย่าลืมเด้อส่วนชุดหิมะทอฝันขายถึง22ธันวาคมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไปก่อนชุดใหม่มานะคะทุกคน <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะใครเสียเงินให้กับอะไรกันบ้างอะไรยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเด้อถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเตรียมใจเตรียมเงินกันไว้ให้ดีๆนะคะเดี๋ยวพีอบีจะค่อยๆขน ชุดแฟร์มาให้เราแต่รอบนี้ไม่ชัวร์ว่าจะขนแบบแฟร์ทุกอาชีพกลับมาหรือเปล่านะคะแบบรอบปีก่อนๆเขาจะขนแบบแฟร์ทุกๆชุดทุกอาชีพเนี่ยมาลดราคา 20-10% อะไรตลอดนะแต่ว่า ตอนนี้เราต้องไปลุ้นกันช่วงปีใหม่คริสต์มาสแล้วแหละว่าจะมีหรือเปล่าแต่นี่เขาก็แบบขนแฟร์เก่ากลับมาแต่ไม่ได้ลดราคาใดๆนะคะเสียใจไม่เป็นไร โอเคก็อ่ะไปแล้วก็อย่าลืมงานคาเพออนนะคะมาติดตามคลิปแม่บ้านกันได้นะคะวันที่11ธันวาคม2564เด้อเอาละใครจะดูหรือยังไม่ดูยังไงก็ตามมาดูคลิปแม่บ้านได้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย